เอาละครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงเล่มที่ 18 บทที่ 14 นะครับ หลังจากอัพบทที่ 13 ไปเมื่อไม่นานนะครับเพราะมันเรื่องราวมันก็ยังค้างคานะครับแล้วในที่ผมทำวิดีโอคลิปนี้ก็ ดึกแล้วนะครับก็เลยอัพคลิปนี้ลงไปอีกหนึ่งอันละอัน จะได้ไม่ค้างคากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ บทที่ 14 พลิกผัน ขณะที่เห็นดวงหน้าซีดสลดเปี่ยมแวววิงวอนนั้นจิตพิฆาตของเซียวเหยียนเกิดอาการคลอนแคลงกิริยาวาจาของสตรีนางนี้ยังคงมีผลกระทบต่อเขา กาลเวลาคล้ายหยุดนิ่งชั่วขณะ สายตาทุกคู่จ้องเขม็งเงาร่างอ่อนไหวบนฟ้า ความเคลื่อนไหวก้าวถัดไปของเขาจะเป็นตัวตัดสินบทอวสานของสำนักม่านเมคา พวกไหโบตงล้วนกำหมัดแน่น เมื่อแลเห็นเซียวเหยียนชะงักงันเพราะเสียงหวีดร้องของหยุนหยุน แต่ละคนโมโหแทบเต้นเวลาเช่นนี้ขอเพียงหนึ่งหมัดซัดลงไปการเดิมพันชนิดทุ่มสุดหน้าตักของพวกเขาในคราวนี้ก็จะคว้าชัยอย่างงดงาม ต่อยเลยต่อยเลย ทั่วบริเวณเงียบกริบพวกไหโปตงถลึงตาแทบถลน ลมหายใจเริ่มหอบหนักใบหน้าแดงก่ำเพราะความลุ้นระทึกเอ็นเขียวบนท่อนแขนเต้นตุบๆจนน่ากลัวทว่าแม้จะตื่นเต้นระทึกขวัญแต่พวกเขายังคงไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่น้อยทำได้เพียงร้องตะโกนในใจ ศึกใหญ่วันนี้กลุ่มอิทธิพลมากมายล้วนเดิมพันด้วยชีวิตคนทั้งตระกูลหากชนะจะได้รับผลประโยชน์มหาศาลแต่ถ้าโชคร้ายพ่ายแพ้แล้วก็ต้องเผชิญกับมหันตภัยล้างตระกูลอย่างแท้จริง และแพ้ชนะที่ว่านี้ทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับหนึ่งหมัดนั้นของเซียวเหยียน ปล่อยหมัดคือชนะ เก็บหมัดคือแพ้มีหนำซ้ำพิษตาถัดมา ถ้าที่หยุนซานฟื้นฟูพละกำลังสงครามฉากนี้ก็จะพลิกผันมโหฬาร กลางเวหาไม่ไกลเย่าเหลาจ้องมองเซียวเหยียนตาไม่กระพริบทว่าไม่ได้ส่งเสียงรบกวนเขาทราบหนุ่มน้อยที่เขาเฝ้าดูการเจริญเติบโตมาโดยตลอดจะไม่สร้างความผิดหวังแก่เขานภาอากาศเงียบงันสายตาหลากอารมณ์นับไม่ถ้วนรวมกันอยู่ที่กลางฟ้ารอคอยบทสรุปสุดท้ายของศึกใหญ่ในวันนี้สายตาเคลื่อนลงจับนิ่งบนดวงหน้าสวยสง่าที่ซีดเผือกจนน่าสังเวชนั้นชั่วขณะสั้นๆแววตาเซียวเหยียนทอประกายอ่อนโยนขึ้นวูบ ความเปลี่ยนแปลงในแววตาของเซียวเหยียนหยุนหยุนแลเห็นชัดเจนยามนั้นสีหน้าซีดเผือกเริ่มมีเลือดฝาดขึ้นจางๆนางทราบหากเวลานี้นางส่งเสียงรบกวนเซียวเหยียนก็ออกจะเอาแต่ใจและไม่คำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายเกินไป แต่ไม่ว่าจะกล่าวเช่นไรนางก็เป็นคนของสำนักม่านเมคาและหยุนซานก็คืออาจารย์ที่อบรมเลี้ยงดูนางจนเติบใหญ่ขึ้นมากับมือแม้กล่าวว่าพฤติการหลายอย่างปีนี้ของหยุนซานทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์อาจารย์เกิดความระหองระแหงแต่นี่กลับไม่อาจเป็นเหตุให้หยุนหยุนนิ่งดูดายมองดูหยุนซานตกตายในมือเซียวเหยียนได้ ขณะสีหน้าหยุนหยุนดีขึ้นเซียวเหยียนกลับถอนสายตากลับมาแววอ่อนโยนที่ฉายขึ้นจางๆก็อันตรธานหายได้บัดดลแทนด้วยจิตพิฆาตอันดุร้ายรุนแรง เขาเคยบอกแต่แรกผู้ใดก็อย่าหมายขัดขวางเขาเข่นฆ่าหยุนซานต่อให้คนผู้นี้เป็นหยุนหยุนที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับเขาก็ตาม หยุนหยุน นี่เลือดตระกูลเซียวต้องมีผู้ชดใช้ ซุ้มเสียงชืดชาหลุดจากปากเซียวเหยียนก้องสะท้อนเหนือจัตุรัสสีหน้าที่เพิ่งมีเลือดฝาดเล็กน้อยของหยุนหยุนทันทีที่ได้ยินเสียงนี้กลับซีดเผือกในซิดตาเลือนล่างสั่นเทาในตามีละอองน้ำเคลือบคลุม สิ้นเสียงแววตาเซียวเหยียนสาดประกายอำมหิตกำปั้นที่ชะงักงันเพราะเสียงหวีดร้องของหยุนหยุนพลันกระตุกวูบท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกและลิงโลดแทบคลั่งทั้งหลายพกพาพละกำลังสุดขุมสุดท้ายในกายจู่โจมตำแหน่งหัวใจของหยุนซาน เปรี้ยงพริบตาที่กำปั้นตกกระทบเสียงทึบต่ำแผ่ดังกลางหาวบันดาลให้ผู้คนหัวใจเต้นโคม กำปั้นประทับบนทรวงอกท่ามกลางสายตาหวาดผวาสุดขีดของหยุนซานตามติดด้วยพลังสุดแกร่งกล้าวพุ่งทะลักออกดุจกระแสแม่น้ำ เปาะ หนึ่งเสียงดังทึบตามติดด้วยเสียงกระดูกแตกหักแต่ครั้งนี้กลับไม่ได้ดังขึ้นจากในกายของหยุนซานแต่ออกมาจากกำปั้นของเซียวเหยียนที่ปั้นหน้าทะมึงทึงนั้นหนึ่งท่าโจมตีนี้เพราะปล่อยพลังมากเกินไปแรงสะท้อนกลับจึงทำให้กระดูกบริเวณกำปั้นเซียวเหยียนเกิดความแตกร้าวบางส่วน สุนัขเฒ่าหมัดนี้เพื่อบิดาข้า บัดนี้เพื่อคนตระกูลเซียวที่ตายไป หมัดนี้เพื่อพี่รองที่ต้องอายุสั้นเพราะเจ้า บัดนี้เพื่อพี่ใหญ่ที่กลายเป็นคนพิการเพราะเจ้า ตุบตับตุบตับครับ ความเจ็บร้าวที่แล่นมาตามกำปั้นเซียวเหยียนไม่รู้สึกรู้สมสองตาแดงก่ำริ้วเลือดสองมือหวดซัดอย่างบ้าคลั่งชกกระหน่ำทรวงอกหยุนซานไม่หยุดยั้งและทุกครั้งที่เหวี่ยงหมัดล้วนตามติดด้วยเสียงสบถอันโกรธเกรี้ยว ปวด ภายใต้การโจมตีหมัดแล้วหมัดเล่าอย่างบ้าคลั่งของเซียวเหยียนแผงอกของหยุนซานยุบลงอย่างเห็นได้ชัดพันหน้าแดงสารเลือดสดปนเศษอวัยวะกระอักพ่นออกมาคำใหญ่สาดลดเซียวเหยียนจนตรงหน้าจนเนื้อตัวแดงเถือกเพราะว่าเขากลับไม่เดือดเนื้อร้อนใจยังคงรัวกำปั้นไม่ยั้งราวกับเครื่องจักรท่าทางที่เสมือนคนวิปลาสนั้นบันดาลให้บุคคลหนาวสะท้านสับประสางพางกาย มองดูหยุนซานที่ล่วงหล่นลงมาอย่างรวดเร็วและเซียวเหยียนที่ปล่อยหมัดราวกับเสียสติดวงหน้างามของหยุนหยุนปราศจากสีเลือดแข้งขาอ่อนยวบทรุดฮวบไปกับพื้นมือเรียวงามป้องปากสะอึกสะอื้นด้วยความอาดูรจากเสียงแผดตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดของเซียวเหยียนทำให้นางรู้ว่าความเคียดแค้นของเขาต่อสำนักบ้านเมคานั้นบรรลุถึงขั้นใด ความโกรธเกลียดชังชนิดนั้นมีเพียงโลหิตจึงจะสามารถลบล้างมันได้ มองดูหยุนซานล้วนหล่น ลิ้วนำซ้ำพลังชีวิตดับมอดอย่างรวดเร็วและเซียวเหยียนที่คลุ้มคลั่งราวกับคนเสียสติทั่วบริเวณสงัดวังเวงมีเพียงเสียงสะอื้นแผ่วๆของหยุนหยุนดังสะท้อนทั่วลาน เมื่อกำปั้นแฝงเพลิงพิโรธและจิตพิฆาตของเซียวเหยียนกระหน่ำบนร่างหยุนซานพวกไหโปตงเจี้ยซิงเทียนและคนอื่นๆต่างระบายลมหายใจยืดยาวทรุดกายนั่งบนยอดไม้ความตื่นเต้นเกินขนาดเมื่อครู่นี้ทำให้พวกเขาแทบจะหมดแรง เจ้าหนุ่มนี่ท่าทางหลายปีจะแบกรับความทุกข์มาไม่น้อยหยุนซานเจ้าสำนักเฒ่านับว่ากรรมตามสนองแล้ว เงยหน้ามองดูเซียวเหยียนที่แผดเสียงเกรี้ยวกราดอย่างเดือดดาลไหโปตงพึมพำสะท้อนใจ ต่อไปสำนักม่านเมคาเกรงว่าต้องลบชื่อออกจากจักรวรรดิเจียหมาแล้ว เจี้ยซิงเทียนผงกศีรษะเล็กน้อยสำนักม่านเมคาที่เคยยิ่งใหญ่อหังการวันนี้ประสบความปราชัยภายหน้าชื่อเสียงคงตกต่ำถึงขีดสุด เปรี้ยง อีกหนึ่งหมัดต่อยกระแทกทรวงอกที่ยุบเป็นแอ่งจนน่ากลัวของหยุนซานร่างเซียวเหยียนเริ่มส่ายไปมาปีกอัคคีสีเขียวหยกบนหลังยิ่งมายิ่งบางหมัดขวาตกห้อยโกงงอเป็นแนวโค้งอันแปลกตาถ้าลัวหมัดไม่ยั้งเมื่อคู่ทำให้กระดูกข้อมือเซียวเหยียนถูกสะเทือนจนแตกร้าวใบหน้าหยุนซานอาบชุ่มด้วยเลือดสดดวงตาเปี่ยมแววพรั่นพราวและไม่ยินยอมพร้อมใจคู่นั้นค่อยๆปิดลงถูกเซียวเหยียนโจมตีอย่างดุเดือดในขณะร่างกายอ่อนแอสุดขีดต่อให้เขาเป็นผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธก็มีแต่ตายสถานเดียว สองตาถลึงมองหยุนซานที่ลมหายใจแผ่วลงเรื่อยๆจวบจนขาดห่วงจิตใจที่เขม็งเกร็งของเซียวเหยียนค่อยหย่อนคลายลงความอ่อนล้าถั่งโถมขึ้นในหัวเฉียบพลันทำให้เบื้องหน้าเขามืดมัวอย่างรวดเร็วอึดใจถัดมาหนังตาตกวูบร่างกายที่หมดสิ้นกำลังวังชาพุ่งดิ่งสู่พสุธาเหมือนกับหยุนซาน จังหวะที่เซียวเหยียนกำลังจะโหม่งพื้นเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดจากเวหาฉุดดึงร่างเขาไว้โดยพลัน เส้นสายตาพร่ามัวกวาดมองด้านข้างแลเห็นใบหน้าแก่ชราอันคุ้นตาเซียวเหยียนผุดยิ้มละโหยเสียงเบาหวิวแทบไม่ได้ยิน อาจารย์ ข้าทำสำเร็จแล้ว ได้ยินรอยยิ้มละโหยบนใบหน้าเปื้อนเลือดเย่าเหลาถอนใจแผ่วเบาคว้าข้อมือที่บิดงอจนเสียรูปของเซียวเหยียนขึ้นมากล่าวว่าเจ้าก็ระห่ำเกินไปบาดเจ็บครานี้ต้องพักฟื้นอีกนานกว่าจะหายดี ได้ยินเสียงเย่าเหลาแว่วๆเซียวเหยียนคลายฉุดคิดบางอย่างขึ้นได้พยายามลืมตาสุดฤทธิ์มองไปทางซากศพของหยุนซานที่กำลังตกถึงพื้นกล่าวเสียงร้อนรนเร็วเข้าคว้าศพเจ้าสุนัขเฒ่าไว้โครงกระดูกของระดับปรมาจารย์ยุทธ พอฟังเย่าเหลาผงะงันตามด้วยอุ่นวาบในซวงแย้มยิ้มพยักหน้าไหวร่างวูบหนึ่งพุ่งปราดไปที่หลุมศพของหยุนซานปานฟ้าแลบ ฮ่าฮ่าเย่าเฉินเจ้าช้าไปก้าวหนึ่งทันทีที่เย่าเหลาขยับตัวเงาดำสายหนึ่งแหวกอากาศมาพริบตาเดียวปรากฏขึ้นข้างกายหยุนซานแล้วคว้าหมับไม่ใช่ใครอื่นก็คือผู้พิทักษ์กดอู้คนนั้น ล้นหาที่ตายและเห็นการกระทำผู้พิทักษ์กดอู้เย่าเหลาถลึงตาทันใดกระชากเสียงตวาดลั่น เฮ้อเฮ้อผู้ใดล้นหาที่ตายนั่นยังไม่แน่ผู้พิทักษ์กดอู้เปล่งเสียงหัวเราะพิลึกฝ่ามือแผ่พุ่งหมอกดำฟาดใส่กะโหลกศีรษะหยุนซานแล้วออกแรงกระชากร่างวิญญาณพร่าพรายที่สลบสลายสายหนึ่งถูกเขาฉุดดึงออกจากซากศพหยุนซาน ข้าเคยบอกแล้วเย่าเฉินวันนี้ไม่ว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนเท่าใดก็ต้องจับเจ้ากับตำหนักเจดพูดให้ได้ กระชากวิญญาณหยุนซานออกมาท่ามกลางสายตาสยองขวัญโดยรอบผู้พิทักษ์กดอู้เปล่งเสียงหัวเราะเยียบเย็นสองมือสับเปลี่ยนท่วงท่าอย่างพิสดารห้วงกระพริบตาเสียงตวาดแหลมสูงดังลั่นเสียดฟ้า ก้าวมฤตยูกลืนวิญญาณ สิ้นเสียงตวาดหมอกดำแปลกประหลาดกลุ่มหนึ่งพวยพุ่งจากในกายผู้พิทักษ์กดอู้ห่อหุ้มร่างกายของหยุนซานเอาไว้ตามติดด้วยเสียงบดเคี้ยวชวนขนลุกค่อยๆแพร่ดังจากในหมอกดำนั้น ชั่วขณะที่แต่ละคนล้วนทำหน้าเหยเกจัตุรัสกว้างใหญ่สงัดวังเวงจนน่ากลัวฝูงชนตะลึงลานมองดูเหตุพลิกผันเฉียบพลันนี้ผู้อาวุโสหลายคนของสำนักม่านเมคาต่างทำหน้าแตกตื่นมึนงงผู้พิทักษ์กดอู้ที่ลึกลับพิสดารท่านนี้เป็นผู้ช่วยของท่านเจ้าสำนักไม่ใช่เหรอฉะไหน เสียงขบเคี้ยวดังสะท้อนกลางเวหาที่เงียบสนิทหลายคนสามารถจินตนาการได้ในหมอกดำนั้นกำลังเกิดเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวปานใดและเมื่อคิดถึงตรงนี้ก็ทำให้รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นเซียวเหยียนตกใจกับฉากนี้เช่นกันพยายามแข็งใจไม่ให้ตัวเองสลบไปเอาเม็ดโอสถเม็ดหนึ่งจากในแหวนบรรจุออกมายัดใส่ปากรับรู้ถึงพลังงานอุ่นร้อนสายหนึ่งปรากฏขึ้นในกายที่โหวงเหวงว่างเปล่าเส้นสายตาผ้ามัวค่อยคมชัดขึ้นเล็กน้อยเพ่งมองหมอกดำกลุ่มนั้นพลันผงถาม หมอนั่นเหมือนจะกลืนวิญญาณหยุนซานเข้าไปแล้ว เย่าเหลาสีหน้าเครียดจัดเขารู้สึกได้ในหมอกดำนั้นกลิ่นอายเย็นเยือกแปลกๆกำลังเติบใหญ่เข้มแข็งขึ้นอย่างรวดเร็วได้ยินเช่นนั้นเซียวเหยียนสีหน้าแปรเปลี่ยนคิดไม่ถึงผู้พิทักษ์กดอู้คนนี้จิตใจจะโหดเหี้ยมปานนี้ไม่ทันไรก็สูบเอาวิญญาณของหยุนซานออกมาและกลืนกินมันลงไป ดูท่าเรื่องวันนี้คงยังไม่จบง่ายๆผู้แก่งกล้าระดับตำนานเจดพูดลี้ลับพิสดารถึงกับอาศัยการกลืนกินวิญญาณมาเสริมพลังฝีมือตัวเองได้ข้าแค่คิดว่าศาสตร์ลับเช่นนี้ต้องมีผลข้างเคียงร้ายแรงแน่นอนต่อให้วันนี้มันกลืนวิญญาณหยุนซานสำเร็จแต่หลังจากนี้อาจต้องจ่ายค่าตอบแทนไม่น้อยไม่เช่นนั้นมันคงใช้ออกด้วยวิธีนี้ไปนานแล้วเย่าเหลากล่าวเสียงขรึม แล้วตอนนี้จะทำอย่างไร เซียวเหยียนมุมปากกระตุกความเจ็บที่แล่นขึ้นมาจากในข้อมือทำให้แขนขาสั่นไม่หยุดแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะหยุดพักรักษาตัว จะให้มันกลืนวิญญาณหยุนซานไม่ได้เด็ดขาดเย่าเหลายีลีตาประกายเย็นเยียบบูกผ่านพันตวัดแขนเสื้อซัดเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกอันหนักแน่นใส่หมอกดำกลุ่มนั้น เปลวเพลิงสีขาวพุ่งแหวกอากาศทว่าขณะจะชนถูกหมอกดำฝ่ายหลังพันไหวกระเพื่อมรุนแรงหมอกดำเย็นเฉียบหอบหนึ่งสาดพุ่งออกปะทะกับเปลวเพลิงสองฝ่ายต่างกัดกร่อนกันจนมอดมลายสิ้นเป็นความว่างเปล่า ฮ่าฮ่าเย่าเฉิน อาศัยเจ้าไหนเลยจะทำลายศาสตร์ลับของตำหนักเจดพูดได้ หมอกดำขยุกขยิกตามด้วยเสียงหัวเราะพิลึก ในเมื่อตอนนี้หยุนซานตายแล้วเช่นนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องอุ้มชูสำนักม่านเมคาอีกต่อไปของบางสิ่งสมควรเก็บกลับคืนได้แล้วได้ยินเสียงหัวเราะชั่วร้ายที่ดังขึ้นจากในหมอกดำนั้นผู้อาวุโสสำนักม่านเมคาหน้าถอดสีจากนั้นคลายฉุกคิดถึงบางสิ่งบางอย่างรีบทะยานถอยล่างหนี ทว่าพวกเขาเพิ่งขยับกายในหมอกดำกลุ่มนั้นพลันปล่อยแรงดูดออกมาแรงดูดม้วนตลบอย่างคลี่ฟ้าคลุมดินมันไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนทั่วไปแต่ทำให้ผู้อาวุโสสำนักม่านเมคาที่หมุนกายวิ่งหนีเหล่านั้นตัวแข็งทื่อเหมือนตุ๊กตาขมวดคิ้วนิ้วหน้าด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส เจ้าจะทำอะไรอ่ะและเห็นสีหน้าเจ็บปวดทรมานของผู้อาวุโสเหล่านั้นหยุนหยุนสีหน้าแปรเปลี่ยนผู้อาวุโสเหล่านี้ก็คือเสาค้ำของสำนัก หากมีอันเป็นไปสำนักม่านเมคาคงจบสิ้นจริงๆขณะตะคอกถามหยุนหยุนพลางรู้สึกปานยุทธในกายเริ่มไหลเวียนช้าๆงุนงงเล็กน้อยก่อนแจ่มแจ้งทันใดหลังหยุนซานหมดลมหายใจตาผนึกที่เขาประทับไว้ในกายตนเริ่มมาลายหายเองทว่าการมาลายหายของตาผนึกนี้กลับทำให้ความเศร้าระทมบนใบหน้านางทวีความล้ำลึก พวกมันได้รับพละกำลังจากตำหนักเจดพูดไม่เช่นนั้นสำนักม่านเมคาของเจ้าจะมีขุมกำลังที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเช่นนี้ในเวลา3 ปีสั้นๆได้อย่างไร ในเมื่อรับผลประโยชน์ไปแล้วตอนนี้ย่อมต้องจ่ายค่าตอบแทนเป็นธรรมดา ซุ้มเสียงเย็นเยือกดังขึ้นจากหมอกดำออกผู้พิทักษ์กดอู้ตวาดก้องทันใดนั้นเรือนร่างของผู้อาวุโสสำนักม่านเมคา10 กว่าคนล้วนล้มระทวยลงไปร่างวิญญาณแพร่พรายหลายสายลอยขึ้นจากกลางกระหม่อมท่ามกลางสายตาสะเทือนขวัญมากมายก่อนถูกสูบเข้าในหมอกดำพิสดารกลุ่มนั้น แลเห็นผู้อาวุโสสำนักม่านเมคาเหล่านั้นชะตาขาดในพริบตาหยุนหยุนตัวสั่นละลิกดวงตาสวยงามเริ่มขุ่นขึงอึดใจถัดมาเสียงเกรี้ยวกราดแผดดังรอบทิศปานยุทธแผ่พลังพุ่งจากในกาย เจ้าคนโฉดคืนวิญญาณพวกเขามาเดี๋ยวนี้ หยุนหยุนสีหน้าดำทะมึนปีกปานยุทธสีเขียวโผล่กลางหลังโหมกระพือสุดแรงพุ่งป่าไปทางหมอกดำกลุ่มนั้น ไม่ประมาณตน หยุนหยุนโผล่พึ่งมาผู้พิทักษ์กดอู้แลนหัวเราะตามด้วยรังสีธนูสีดำสายหนึ่งพุ่งยิงออกเป้าหมายก็คือหน้าผากหยุนหยุน ดวงหน้างามเหยียบเย็นดุจน้ำแข็งหยุนหยุนดีดนิ้วคราหนึ่งรังสีกระบี่คมกริบสายหนึ่งพุ่งพรวดจากปลายนิ้วปะทะรังสีธนูสายนั้นสองฝ่ายแตกกระจาย สกัดการโจมตีของอีกฝ่ายตรงข้ามสำเร็จหยุนหยุนก็พือปีกโผล่ขึ้นที่เบื้องข้างของหมอกดำนั้นกระบี่สีเขียวคมกริบสาดประกายเงาวับปรากฏขึ้นบนอุ้งมือพอเขย่ารังสีกระบี่ก็ชักนำเสียงแหลมสูงพุ่งยิงใส่กลางหมอกดำพึบ ทันทีที่รังสีกระบี่พุ่งปราดกลางหมอกดำนั้นมีเสียงทึบต่ำดังขึ้นตามด้วยหมอกดำขยายใหญ่เฉียบพลันเขมือบรังสีกระบี่นั้นลงไปสุดท้ายทอดยาวถึงเบื้องหน้าหยุนหยุนอย่างว่องไว รู้สึกถึงหมอกดำแผ่กระจายมาด้วยความเร็วสูงปานยุทธลึกล้ำสายหนึ่งแผ่พุ่งจากในกายหยุนหยุนทันใดปะทะหมอกดำนั้น ครืดเสียงระเบิดพลังงานดังกระหึ่มร่างหยุนหยุนประหนึ่งโดนจู่โจมหนักหน่วงลอยละลิ้วอย่างรวดเร็วโหมกระพือปีกเร่งร้อนหลายคาค่อยทรงกายไว้ได้ด้วยพลังฝีมือของนางยากจะต้านทานผู้พิทักษ์กดอู้ได้จริงๆสำนักม่านเมคาเกรงว่าต้องจบสิ้นวันนี้แล้วเซียวเหยียนมองดูผู้อาวุโสสำนักม่านเมคาที่ปราศจากพลังชีวิตเหล่านั้นแล้วหันมองหยุนหยุนที่ใบหน้าซีดขาวส่ายหน้าไปมาพลางพึมพำตอนนี้ปัญหาใหญ่สุดไม่ใช่สำนักม่านเมคาแต่เป็นเจ้าหมอนั่น เย่าเหลาสีหน้าเคร่งเครียดเขารู้สึกได้ชัดเจนหลังดูดกลืนวิญญาณของหยุนซานและผู้อาวุโสสำนักม่านเมคาหลายคนนั้นกลิ่นอายของผู้พิทักษ์กดอู้แกร่งกร้าวขึ้นถึงระดับที่ค่อนข้างน่ากลัวก่อนหน้านี้ทั้งสองต่อสู้กันไม่อาจตัดสินแพ้ชนะแต่บัดนี้อีกฝ่ายพลังโหมทวีต่อให้เป็นเย่าเหลาก็คงไม่มีความมั่นใจมากนักจะเอาชนะผู้พิทักษ์กดอู้คนนี้ได้ เซียวเหยียนผงกศีรษะยิ้มคืนเวลานี้ปานยุทธในกายเขาแห้งขอดแล้วไม่มีพลังต่อสู้เหลืออีกแม้แต่นิดเดียวยากยื่นมือช่วยเหลือแต่ก็อับจนปัญญาอยากยื่นมือช่วยเหลือแต่ก็อับจนปัญญา ขณะที่มันกลืนวิญญาณเข้าไปพลังป้องกันของมันนั่นจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษใครจะขัดขวางขัดจังหวะมันเห็นทีคงเป็นไปไม่ได้วันนี้อาจต้องยุ่งยากแล้วเย่าเหลาถอนใจหันมองเซียวเหยียนด้านข้างแวบหนึ่งแววตาเป็นประกาย หลายปีที่ผ่านมานี่เป็นครั้งแรกที่เซียวเหยียนได้ยินน้ำเสียงไม่สบายใจและคนขาดความเชื่อมั่นจากปากเย่าเหลายามนั้นใบหน้าซีดเผือกทันใดกล่าวเสียงเครียด ไม่ว่าอย่างไรข้าจะไม่ปล่อยให้อาจารย์ตกอยู่ในกำมือตำหนักเจดพูดเด็ดขาด เย่าเหลาหัวเราะพลางตบไหล่เซียวเหยียน ทำเต็มที่แล้วกันสิ่งที่ข้าสั่งสอนได้ล้วนสั่งสอนเจ้าไปหมดแล้วที่เหลือล้วนต้องพึ่งพาตนเอง ตำหนักเจดพูดเก่งกล้าวก็จริงแต่เจ้ามีศักยภาพไร้ขีดจำกัดภายภาคหน้าช้าเร็วก็ต้องพิชิตผู้มันได้ ได้ยินน้ำเสียงคล้ายสั่งเสียของเย่าเหลาหัวใจเซียวเหยียนบีบแน่นระหว่างทั้งสองสนทนาการสั่นสะเทือนของหมอกดำกลุ่มนั้นยิ่งมายิ่งรุนแรงจนกระทั่งท้ายสุดราวกับน้ำเดือดพล่านพ่นวงกลมสีดำออกมาไม่หยุดและหลังจากพ่นวงกลมสีดำออกมาได้ครู่หนึ่งหมอกดำเริ่มหดตัวอย่างรวดเร็วสุดท้ายเงาคนที่คลุมร่างด้วยชุดเกราะสีดำสนิททั้งตัวค่อยๆปรากฏแก่เส้นสายตามวลชน ชุดเกราะนั้นเป็นสีดำเข้มจัดไม่ทราบสร้างจากวัสดุใดบนนั้นเต็มไปด้วยลวดลายพิสดารพินิจถี่ถ้วนถึงกับเป็นรูปศีรษะมนุษย์ใบหน้าดุร้ายจำนวนมากหากสังเกตดีๆจะพบว่าศีรษะมนุษย์เหล่านั้นก็คือพวกผู้อาวุโสสำนักม่านเมฆาที่ถูกสู่วิญญาณไปนั่นเอง ภาพอันลี้ลับสยดสยองนี้บันดาลให้ฝูงชนในนั้นขนลุกเกลียวมือเท้าเย็นเฉียบผู้พิทักษ์กดอู้เผยโฉมอีกครากลิ่นอายเย็นเยือกที่ทวีความแกร่งกร้าวกว่าก่อนหน้าหลายเท่าค่อยๆแผ่ซ่านออกมาคลี่คลุมทั่วภูเขาม่านเมฆาพริบตาเดียวท้องฟ้าที่เคยปลอดโปร่งแจ่มใสเปลี่ยนเป็นมืดครึ้มสายตาสายลมเย็นจัดพัดผ่านอีกละลอก เจ้าปีศาจร้ายและเห็นศีรษะมนุษย์สีหน้าทุกข์ทรมานเหล่านั้นบนชุดเกราะแปลกตาเหล่านั้นยุนหยุนเนื้อตัวสั่นเทิมขบกรามแน่นความโกรธเกรี้ยวสุดขีดทำให้ใบหน้าสวยสง่านั้นเหยเก เป้าหมายของข้าคือเย่าเฉินไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าถ้ายังสร้างความรำคาญอีกไม่ต้องรอเซียวเหยียนลงมือเหล่าผู้พิทักษ์กฎจะกวาดล้างสำนักบ้านเมฆาของเจ้าเอง ผู้พิทักษ์กฎอู้ที่เผยโฉมออกมาเลมองหยุนหยุนด้วยแววตาฉืดชาแค่นหัวเราะกล่าวหยุนหยุนสูดไอเย็นลึกๆข่มความพลุ้งพล่านในใจลงมือเรียวตวัดวูบตวาดเสียงดังลั่น ศิษย์สำนักม่านเมฆาทุกคนรับบัญชา ตั้งค่ายกล สดับเสียงประกาศสิทธิ์ของหยุนหยุน ศิษย์สำนักม่านเมฆานับไปทั่วบนจัตุรัสต่างตะลึงงัน ก่อนประสานเสียงรับคำดังกระหึ่มทรุดกายนั่งขัดสมาธิบนพื้นอย่างพร้อมเพรียงไอหมอกพลังงานสีขาวเป็นกลุ่มๆพวยพุ่งออกมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน เจ้าพวกสิ้นคิด เห็นการกระทำของหยุนหยุนผู้พิทักษ์กดอู้พันแค่นหัวเราะเหยียบเย็นทว่าขณะตะเตรียมลงมือพลางปรากฏลังสีกระบี่อันแก่กล้าดุดันสายหนึ่งพุ่งยิงจากฟากฟ้าด้านหลังสำนักม่านเมฆาเสียงแหลมสูงแพร่กระจายถึงริมหูทุกคนขณะเสียงกระบี่สายนั้นดังขึ้นกลิ่นอายแกร่งกล้าวสายหนึ่งแผ่พุ่งขึ้นจากภูเขาด้านหลังกลิ่นอายนี้เหนือเวหาเซียวเหยียนตะลึงงันตามด้วยหลีตาทันใด หน้าหรันเหยียนหลาน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 14 นะครับโอ้โหหน้าหลานเหยียนหลานออกจากการฝึกวิชาอะไรสักอย่างออกมาแล้วนะผมก็จำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร โอเคผู้พิทักษ์กดอู้ของเราก็แหมโหดเหลือเกินนะดูดวิญญาณของหยุนซานไปเรียบร้อยและดูดของพวก ผู้ใหญ่ของสำนักบ้านเมคาไปโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ